ครับสวัสดีครับพี่น้อง แต่แรกนี้ก็พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่านะครับ มื้อนี้เมนู นี่ครับ สิเฮ็ดเอ่อ ปลานิลย้อนยุคครับ อ่าปลานิลย้อนยุค ถือว่าราดพริกเป็นเครื่องสมุนไพรนะครับ เครื่องตำเพิ่นเครื่องสมุนไพร นี่ครับหลังจากเขาปิ้งสุกแล้วครับนี่ อ่าปลานิลนี่ปิ้ง ปิ้งให้สุกเลยครับโตบักใหญ่นี่ครับเฮ็ดเครื่องเดียวครับ อ่าปิ้งให้สุกเรียบร้อยนะครับ
มาหยังกินในตะกี้คำแท้
เอ่อ ปิ้งให้สุกเรียบร้อยก็ บาดนี้อันนี้เฮ็ดเครื่องมันครับนี่
น้ำน้ำราด
อ่าน้ำเครื่องมันเป็นหยังนี่ มีหยังแหน่นี่
น้ำราด
เออน้ำราดมันนี่ อันนี้มีใบบักกูดแม่นหยังไรตำอยู่มือนี่
ใบบักกูดหั่นฝอย
บาดนี้แม่นหยังแหน่นี่น้ำมันนี่
พริกแกงกะทิ ผัดพริกแกงใส่กะทิซื่อๆนี่แหละ
ผัดพริกแกงใส่กะทิ สิราดเป็น อ่า ปลานิลย้อนยุคครับ เอ่อใส่กับเมนูข้าวเจ้าครับมื้อนี้นี่ครับ ใบมะกรูดหอมๆเป็น เครื่องสมุนไพรครับอ่า นี่ราดลงสิครับ เพราะจานน้อยโพดบ่นี่
หน่อยเฮ็ดจั่งใดมัน
จานใหญ่กว่านี้บ่มีบ่ อ้าวนี่ราดลงแล้วครับบัดนี้ โอ้กล่องบกนี่เนาะกล่องเป็นมั่วๆยังไงดอกเว้ย นี่ครับ เมนูมื้อแลงนี่ครับนี่อืมข้าวเจ้าครับข้าวเจ้า <laughs> ปลานิลย้อนยุคเอ่อเครื่องปรุงใส่เอ่อ สูตรสมุนไพรครับเอ่อปลานิลย้อนยุค สูตรสมุนไพรครับเอ่อโห้ยใบมะกรูดครับอันนี้
สูตรหั่นฝอย
เอ่อโห้ยใบมะกรูดใส่จักน้อยหอม ตอนผัดใส่นี่ก็ ก็ใส่คือกันครับ อันนี้น้ำบ่ใส่ทำนี่บ่ บ่ใส่เบิดบ่
มันเต็มมันเต็ม
โอ้
บัดนั้นจั่งเอาใส่ใหม่
เอา ยามนั้นจึงเพิ่มครับนี่ครับเมนูแรงนี่พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันคือเก่าครับเมนูข้าวเจ้าครับ เนี่ยครับ เอาข้าวฮ้อนๆเนี่ยครับเนี่ย มื้อแรงเมนูข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่ละ เนาะพี่น้อง โอ้ อ่าปลานิลราดน้ำราดพริกเนาะเอ่อปลานิลย้อนยุค โดยสูตรสมุนไพรนะครับ โดยฝีมือของแม่บ้านนี่แหละ ฮะแซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องเออจักน้อยนี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ หกโมงกว่าครับ เนาะเอาคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้ก็ อ่าเป็นเมนูข้าวเจ้าครับ เมนูข้าวเจ้าตักข้าวสวย
ผู้ใด
อ่าอากาศหัวสวยๆฮ้อนๆเอา
บ่ฮ้อนก็เอากิน อันนี้ก็กินได้อยู่เด้อนี่
ครับนี่ครับ ข้าวเจ้า อ่านี่ ข้าวเจ้าฮ้
อันนี้อันฮ้อนอันนี้ฮ้อนอันบ่บ่ฮ้อนก็กินได้เด้อนั่นเด้อ
อนๆมื้อนี้ ผู้มักสไตล์นี้เนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ